สวัสดีครับ ผม Narongsak นะครับ พนาพัฒนดอนชัยนะครับเนาะ เจ้าหน้าที่มูลนิธิชีวิตบริบูรณ์นะครับ ก็วันนี้ดีใจนะครับที่ได้มาพูดเกี่ยวกับ โควิด สิบเก้า นะครับเนาะ ถ้าเรามองถึงปัจจุบันนี้นะทุกวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั่วโลกหรือว่าประเทศไทยของเรานะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องค่อนข้างจะเป็นเรื่องที่ ซีเรียสนะครับเนาะ แต่ว่า ในนามของ ในนามของมูลนิธิชีวิตบริบูรณ์นะครับ พวกเราก็ทำตามนโยบายของรัฐบาลนะครับ ในการดูแลในเรื่องนี้นะครับเนาะ มูลนิธิของเราเนี่ย เจ้าหน้าที่ส่วนหนึ่งจะทำงาน อยู่ในมูลนิธินอนในมูลนิธินะครับ ส่วนหนึ่งก็จะเป็นคนที่อยู่ข้างนอกและเข้ามาทำงานนะครับ ก็เราก็มีวิธีการที่ป้องกันหรือว่าวิธีการที่ดูแลนะครับ ก็คือคนที่อยู่ภายในมูลนิธินะครับ เราก็จะมี แมสปิดป้องกันนะครับ ให้กับทุกคนนะครับ แล้วก็มีเจลล้างมือนะครับ ฆ่าเชื้อนะครับ ในสถานที่ต่างๆนะครับ เพื่อเป็นการป้องกันนะครับ แล้วก็เราไม่อนุญาตให้ ออกไปข้างนอกเลยนะครับเนาะ เพื่อ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ส่วนเจ้าหน้าที่ที่อยู่อยู่ข้างนอกนะครับ เบื้องต้นเนี่ยเราก็ได้คุยได้ทำความเข้าใจกันอยู่แล้วนะครับ เกี่ยวกับการดูแลตัวเอง การรับผิดชอบตัวเองนะครับ แต่ในเมื่อเช้ามามาทำงานนะครับ ก็จะมี มาถึงป้อมเนี่ยเราจะมีป้อมป้อม ยามนะครับที่ดูแล ก็จะมีการวัดไข้นะครับ มีการล้างมือนะครับ มีการฉีดฆ่าเชื้อนะครับ ซื้อมานะครับ เครื่องฉีดซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เราก็ทำแบบนั้นนะครับเนาะสำหรับ เจ้าหน้าที่ของเราทุกๆคนนะครับ ส่วนบุคคลภายนอกนะครับ เราต้องขอโทษเลยนะ ช่วงนี้เรา เราจะไม่ให้เข้ามาเลยนะครับ เพราะว่า เราก็ต้องป้องกันตัวเอง ป้องกันหน่วยงานนะครับ เนาะ เราจะไม่ให้เข้ามาเลย แต่ถ้ามีกิจ ถ้ามีกิจอะไรต่างๆนะ สามารถโทรเข้ามาได้ มีเบอร์โทร มีอะไรที่ป้อมยามนะครับเนาะ และ และก็เกี่ยวกับ น้องๆเด็กนักเรียนนะครับเนาะ ผู้ปกครองเนี่ยจะโทรมาถามละ จะเปิดเทอมเมื่อไหร่ จะเรียนเมื่อไหร่ เรื่องนี้ต้องขอโทษนะครับ เรายังให้คำตอบไม่ได้นะครับ แต่ถ้า ลุงตู่เนาะ ลุงตู่ประยุทธ์นะครับ ประกาศว่าชนะแล้ว ชนะเชื้อไอ้โควิด สิบเก้า แล้วอย่างนี้นะครับ แน่นอนครับ รัฐบาลประกาศอยู่แล้ว แล้วก็ทีนี้แหละ เราก็จะได้แจ้งผู้ปกครองว่ามาวันไหนยังไงนะครับ ให้ชัดเจนอีกทีหนึ่งนะครับเนาะ ก็ยังไม่ต้องเป็นห่วงในเรื่องนี้ ให้เราป้องกันตัวเองก่อน ทำตามที่ อ่ารัฐบาลได้แจ้งเรานะนโยบายของรัฐบาลก่อนตอนนี้ก็คือดูแลตัวเองอยู่ในบ้านอยู่ในหมู่บ้านนะครับเนาะให้เรารับผิดชอบต่อตัวเองและผู้อื่นนะครับเนาะ และก็อย่างพวกเราที่ทำงานในมูลนิธิเนี่ยหลายชีวิตนะครับ ผู้อำนวยการก็ เหมือนกับว่า ทำตามนโยบายของรัฐบาลเลยนะไม่ให้คนไหนกลับเพราะว่าเวลาเรากลับบ้านเรากลับเมืองดอยเราก็ต้องกักตัวอยู่แล้วนะครับ อ่าผู้อำนวยการก็บอก ไม่ต้องกลับละอยู่ด้วยกันที่นี่เลยนะครับ ช่วยกันรับผิดชอบนะครับช่วยกันดูแลซึ่งกันและกันนะก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับเนาะ และก็เรื่องนี้มันมันเป็นเรื่องที่แบบ เราอย่าไปกลัวเกินไปเนาะถ้าเรากลัวเกินไป มันก็ส่งผลที่ไม่ดีกับเรานะให้เราเชื่อให้เราสู้นะครับเนาะและอย่างผมแล้วก็อย่างพวกเราที่ทำงานนะเป็นคริสเตียนเนาะก็อยากจะให้อธิษฐานเผื่อ โลกใบนี้อธิษฐานเผื่อประเทศไทยนะอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกันนะ ก็คิดว่า ไม่มีอะไรที่ยากสำหรับพระเจ้าอยู่แล้วนะครับเนาะขอฝากให้กับทุกๆคนด้วยนะครับเนาะและก็ ส่วนตัวผมผมรู้สึกดีมาก เพราะว่าผมได้มีเวลากับครอบครัวมีเวลาอยู่กับลูก นะครับเนาะให้เราคิดบวกนะครับไม่ต้องไปคิดลบนะครับเนาะให้เราช่วยกันแล้วก็เราจะผ่าน สิ่งนี้ไปด้วยกันนะครับเหมือนที่ ลุงตู่ได้พูดนะครับเราต้องชนะนะครับครับผมขอบคุณครับ